โอเคก็สวัสดีเพื่อนๆผู้ชมทุกคนด้วยนะคะ นี่มาพบกับรายการรีวิวเกมนะคะ เกมที่เพื่อนๆกำลังรับชมอยู่นี่มีชื่อเกมว่า Girls X Battle นะคะ อีกเกมที่ผู้หญิงมาต่อสู้กันนะคะ โอเคเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าเชิญ งอ อืม น่ารัก น่ารักมาก
いざ尋常に。
อันนี้มีโซเล่นไปหน่อยนึงนะคะ พอดี
主役は
เครื่องมันค้างนะคะ <laughs> ก็เลยแบบเออเริ่มอัดใหม่อีกทีนึงนะคะ โอเค อืม กดเข้าไป ไป ได้อะไร <gasps> อู้วะ ดาวเดียว
ご主人様、
<laughs> อืม
必ずあたいの炎のような愛情を。
มีเข่าด้วย อ่ะ
情熱を。
อีกอันนึงนะ อันนี้น่าจะเป็นการ์ดดีมั้งเนี่ย ใช่ไหม มันแตกต่างกันยังไง
損傷校は私のことよ。
<laughs> เป่าขลุ่ยหรือเปล่า
おい、
อืม
お前、胸ばっかり見てんじゃない。
เป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษนะคะ โอเค ตึ๊ก
出発。
ตึ๊ก
勝ちに行くわよ。
ตึ๊กอืม Battle <laughs> ตัวน่ารักมากอะ
我が炎。
ต่อสู้กับผู้ชายเหรอนี่ อืม อืม เพิ่มความเร็วได้หรือเปล่าอะ ดูมันช้าๆไปหน่อยนะ <laughs> โอเค เดี๋ยวแป๊บ อืม เอ้า กดผิด อืม เอาใหม่เลย อืม อืม ใจล่ม โคตรเท่ อืม ต่อสู้กับผู้ชาย อืม อะไรเทควันโดเหรอ คาราเต้ก็มา นักบอลก็มา <laughs> อืม โอเค อีกด่านหนึ่ง อ๋อ มา ถือป้าย เออ ไปจราจร อุ้ยนี่มือเหล็ก คาราเต้ โอ้โห ปล่อยพลังอีกต่างหาก อือหือ อืม อันนั้นหมีแพนด้า น่ารักมากเลย โอเค อืม งอ ดูท่าดีใจเขา ไป รัวๆ Girls นี่คือ อืม ใส่อาวุธเหรอ วอยค้อน อืม mission confirm go อืม ด่านต่อไป battle ข้างนอกแล้ว มันเอาอุปกรณ์มาต่อสู้ได้ทุกอย่าง ไอ้นี่ถือแก้วไวน์มา มันปล่อยอะไรวะ อืม มา อืม สี่คนเลย ไอ้นั่นฝาแฝดเนี่ย อ๋อ ปล่อยกุหลาบ ใช่ไหม อ๋อ นั่นไง กุหลาบ โอ้โห เลือดเยอะนะ มันยิงทีละคนหรือไงเนี่ย แล้วกว่าจะปล่อยพลัง นะ อืม ด่านสุดท้าย เวทมนต์ เวลามันโดนยิงแม่งน้ำตาไหลด้วย อ๋อ ได้กล่องของขวัญด้วย มา มันน่าจะเป็นเวอร์ชันภาษาไทยนะ อ่า เกมก็สนุกดีนะคะ เพลิดเพลินดีนะ โอเค mission confirm เดี๋ยวนะ อีเวนต์ อ๋อ อืม แต่อันนี้คืออะไร สมุดเหรอ มันเอาไว้ทำอะไรนี่ โอเค เดี๋ยวมา ต่อสู้กันต่อเลยดีกว่า เจอสองคน มันตายง่ายมากเลยไอ้ถือขวดแตกเนี่ย อืม ไป ปังอุ้ยอันนั้นคาราเต้สายดำแน่เลย สายแดง ไม่ใช่สายดำ สายแดง หนึ่งปล่อยพลังไปไหน ปล่อยไปไหนเนี่ย อ๋อ แล้วมันชอบ มันปล่อยไม่ตรงคนเลยเนี่ย อืม ไอ้ลมแดงมันก็ไปนู่นแล้ว ไปถึงตัวเลย ทิ่มเข้าไปนาน มา ด่านสุดท้าย โอ้โห บูมแมลงแม่งโคตรใหญ่อ่ะ อืม ปล่อยโดนคนข้างหน้าหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้มันปล่อยโดนคนข้างหน้านั่นน่ะ อืม ปล่อยปังปัง อุ๊ย อะไร โอ้โห เพิ่มเลือด แหม่ เพิ่มเลือดก็ไม่ช่วยอะไรนะจ๊ะ อ๋อ อุ๊ย ตึก มันคืออะไร ไหนดูซิ นี่ถือป้ายจราจรมาอีกอะ อืม ทิ่มเข้าไปเอาล่มทิ่ม ทิ่ม ทิ่มแล้วก็หุบ อืม นี่ ดูสิน้ำตาไหลเลย อืม โอ้ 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 อ๋อ ถ้า เอ็ม พี เต็มนี่คือเราปล่อยท่าไม้ตายได้ใช่ไหม อืม ไอ้นี่ท่าทางจะเก๋า นี่อ่ะ ล็อกกี้ โอเค เต็มแล้วใช่ไหม ไหนดูซิพลัง อือหือ โอ้โห คนนี้ล่ะ โอ้โห อืม ผ่านแล้ว แจ็คกี้กับล็อกกี้เป็นพี่น้องกันเหรอ แจ็คกี้ โอ้ ชื่อ อือหือ ชื่อ ชื่อนี้เลย ไม่ใช่ มี โซ โซ วอน เก้า ชื่อหนึ่ง confirm โอเค แจ็คกี้ level up สุดยอด mission อืม อืม ไหนดูทางเกิลซิว่ามันทำอะไรได้บ้างเนี่ย อืม มีสอง item อืม ใส่เข้าไป กระดิ่งมี ใส่เข้าไป มี ใส่เข้าไป มันคืออะไรนี่ งอ โอเค มันมีหรือเปล่าเนี่ย ยังไม่มีใช่ไหม โอเค อันนึงล่ะ อ่า น่าจะยังไม่มี เฮ้ย กางเกงใน โอ้ เฮ้ย โดนปุ่มอะไรบ้างวะ ไอ้โปรแกรมอัดหน้าจอเนี้ยนะคะ มันจะอยู่มุมมุมบนด้านด้านขวามือ เราจะไม่เห็นหรอก แต่ถ้าเราไปกดโดนปุ๊บ มันก็จะหยุดการอัดทันทีนะคะ โอเค ได้ห้าร้อย สังเกตตรงนี้นะคะ ช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆอ่ะ ถ้ามันมีบวก แสดงว่าเนี้ยเราสามารถ อัปเกรดของได้นะ ใส่ของลงไปนะ อย่างเงี้ย นะคะ โอเค อืม ต่อไปสิ ด่านต่อไปเลยดีกว่าเนาะ โอเค Battle อ้าว โอ้โห ไอ้นี่ นักฟุตบอล อืม อืม ทิมเข้าไป ตาย อยากให้ถึงเลเวลสามอ่ะ จะได้กด auto แต่นี้มันปรับ ปรับให้เร็วไม่ได้ใช่ไหม การต่อสู้ โอ้โห ไฟช็อต โอ้ <laughs> อืม ตึง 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 เพิ่งเลเวล เลเวลสองเอง เค mission complete อู้ คูณห้า ไอ้นี่ถือพิน บอสถือพิน อืม ในในห้องทดลองเหรอ ใช่ มันมีสัญลักษณ์ เอ่อ สาร สารต่างๆ สายฟ้า อืม ไปใกล้ๆ ลมแม่งชอบเข้าไปใกล้ๆ อ่าด่านสุดท้าย มา นี่ไงพิน เพิ่มพลัง โอ้ยิงมาแล้ว อืม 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 โอ้โอ้เพิ่มเลือด โอ้โห เพิ่มรัวๆอืม อ่าโอเค ได้เงินมาห้าร้อยอันนี้เอ่อ ลองดูอันนี้อีกสักด่านหนึ่งแล้วกันนะคะ อืม ปังปัง อืม อืม ได้นวม ได้นวมมา อ่า ด่านแต่ละด่านนี่เวลาเราเล่นจบแล้วมันก็จะ drop ของแต่ละอย่างมานะคะ เพื่อให้เราไปอัพพลังอัพตัวของเรานะคะ อืม โอเค อุ้ยเต็มแล้ว บึ้ม ตาย อันนี้ก็เต็ม โอ้โห <laughs> ยูกิ หรือเปล่าเนี่ย แจ็คกี้ อันนี้ตัวเรา โอเค สามดาว ได้นวมมาหนึ่งอันนะคะ Mission Complete ได้นี้มา อ่ะ อีกอันหนึ่ง โอเค เมื่อกี้เพื่อนๆจะเห็นว่ามีโซดาไอ้นี่มานวมนะคะ ที่เราเอามา มาตรงนี้ นี่เห็นไหมคะ มันจะเป็นบวก นี่คือเราสามารถใส่ของลงไปได้นะคะ เหมือนที่มีโซทำทำเมื่อ เมื่อกี้ที่ว่าติ๊กบวก เคลียร์สองอัน อันนี้อันหนึ่งนะ พอมันครบเสร็จแล้วให้เรากดตรงกลางสีม่วงนะคะ มันก็จะเป็นการเพิ่มพลังของเรานะ โอเค รวมๆแล้วสนุกมากนะคะ เพลิดเพลิน แต่ว่าติดตรงที่ว่ามันเอ่อต่อสู้ช้าไปนิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นปัญหาอะไรค่ะ ก็ถ้าใครชอบนี่ก็โหลดมาเล่นกันได้นะจ๊ะ โอเค อันนี้อะไร อืม ฟรี ไป อืม ได้ตัวนี้เหรอ ตัวที่เรา เอ่อ เพิ่งได้ชิ้นส่วนของเขามานะคะ โอเค นี่ก็คือเกม Girls X Battle นะคะ เป็นเกมที่ผู้หญิงต่อสู้นะคะ ถ้าใครชอบ เกมนี้ก็สามารถโหลดกันได้นะที่ Google Play นะคะ มีโซทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วแหละนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับ วันนี้มิโซก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ โตมันนายโย อันยองจ้า